ครับผม เบิ่ง โอ้ย เต้นโพๆ แหน่เบิ่งครับผม นี่วิธีการเอาปลาซิวเฮา โอ้โห โอ้ย ค่อยๆ ไปครับผม โอ้ น้ำพัดไปก่อนแล้ว ปลาแยงกันน่ะ โอ้ ไปแล้วครับผม เข้าบ่ล่ะ เข้าบ่ล่ะ พอ ปึ๊บ โอ้โห ดูครับ ดู โห ผลงานครับผม ไม่ได้โกหก ไม่ได้ตัดต่อนะครับผม สดๆ ร้อนๆ เลยครับ สุดยอดเลยครับผม แจ๋ว บ่าวเท่พาหากินหมานครับ อีกแล้วครับมื้อนี้
สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่าวเท่พาไปหาปลาครับผม มื้อนี้บ่าวเท่พาออกลุยหาปลาครับผม แจ๋ว ไปเบิ่งกันครับผม
ครับ เบิ่งช็อตเด็ดอีก เบิ่งครับผม โอ้ย นี่ปลาซิวหน่อยครับผม โอ้ย ยามค่ำครับผม เบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ โอ้ย เบิ่งช็อตเด็ด เบิ่งช็อตเด็ด โอ้ย แบบไหลนะครับ สังเกตเบิ่งดีๆ นะครับ สังเกตเบิ่งดีๆ สังเกตเบิ่งดีๆ ขึ้น วับ นี่ เป็นได เป็นไดครับผม ขาวโจ๊ะโละ ซิวล้วนๆ โอ้ย เบิ่งนะครับ เบิ่งมันเต้น เบิ่งปลาซิวเต้นครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกรอบหนึ่ง ตักเบิดมื้อแท้ละมื้อนี้ เบิ่งผลงานอีกรอบครับผม โอ้ย เบิ่ง เบิ่งครับผม โอ้ ไปแล้วครับ เต้นโพโพ โอ้ย ปลาซิวหน่อยครับผม จับตาเบิ่งดีๆ ครับ ฮึบ โอ้โห เออ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย โอ้โห ผู้บ่าวผมหน่อย สุดยอดอีหลีครับผม มึงเนี่ย เคิ่งโลครับ บ่อยู่ครับผม เคิ่งโลบ่อยู่เลยนี่ สุดยอด เนี่ย เอามาไว้ถังเลย มาอีกแล้วครับผม เพียบ ชมอีกครับผม ชมอีก โอ้โห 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 มาอีกแล้วครับ เบิ่งใกล้ๆ ครับผม เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ ครับผม โอ้โห เบิ่งใกล้ๆ ครับผม โอ้ ไปบ่ทันเคิ่ง บ่ทันเคิ่งถังอยู่ครับผม โอ้ เต็มแล้วครับ โอ้ ไป เร็วๆ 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 โอ้ย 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 โอ้โห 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 โอ้ หนักเลย หนัก ดึงมาขึ้น ดึงมาขึ้น โอ้โห ผลสุดยอดครับผม โอ้โห โลหนึ่งบ่อยู่ โลหนึ่งบ่อยู่ โอ้โห แจ๋วครับวะ แจ๋วครับวะ โลหนึ่งบ่อยู่ โอ้ย หมานเถอะวะ โอ้ คนหน้าตาดี เฮ็ดจักกับหมานครับ โอ้ย แจ๋ว แจ๋วครับผม ครับผม เบิ่ง โอ้ย เต้นโพๆ แหน่เบิ่งครับผม นี่วิธีการเอาปลาซิวเฮา โอ้โห โอ้ย ค่อยๆ ไปครับผม โอ้ น้ำพัดไปก่อนแล้ว ปลาแยงกันน่ะ โอ้ ไปแล้วครับผม เข้าบ่ล่ะ เข้าบ่ล่ะ พอ ปึ๊บ โอ้โห ดูครับ ดู โห ผลงานครับผม ไม่ได้โกหก ไม่ได้ตัดต่อนะครับผม สดๆ ร้อนๆ เลยครับ อื้อหือ สุดยอดเลยครับผม แจ๋ว บ่าวเท่พาหากินหมานครับ อีกแล้วครับมื้อนี้ มันสิหากินพอส่ำนี่บ่เอา เว้ย อื้อหือ ทีเดียว ทีเดียว ทีเดียวเต็มถ้วยมีลี่เลยครับผม โอ้โห นี่ครับผมผลงาน ถังที่ 3 แล้วครับ ไป แจ๋ว นี่ครับ สถานที่ บ่บอกพิกัดหรอกครับ แจ๋ว